คุณกำลังเดินผ่านสวนสาธารณะกับพุดเดิ้ลตัวน้อยที่น่ารักของคุณ คุณขว้างลูกบอลไปแล้วมันก็ไล่ตามแล้วก็คาบกลับมาให้ คุณขว้างอีกครั้ง มันก็วิ่งอย่างมีความสุข จากนั้นจู่ๆมันก็หยุดชะงัก เจ้าพุดเดิ้ลยืนแข็งทื่อตัวสั่นแล้วหันกลับมามองคุณ ไปคาบมาเจ้าสโนว์บอล แต่มันไม่ฟังคุณเลย คุณจึงไปที่ลูกบอล หยิบมันขึ้นแล้วมองดูสุนัขของคุณ เจ้าสโนว์บอลจ้องมองคุณด้วยสายตาที่เฉียบคม คุณขว้างลูกบอลไปข้างๆมัน สโนว์บอลคาบสิ มันใช้อุ้งเท้าดันลูกบอลแล้วส่ายหัวช้าๆเพื่อแสดงท่าทีปฏิเสธ คุณรู้สึกกลัวเล็กน้อยและมองไปรอบๆ คุณสังเกตเห็นบางคนในสวนสาธารณะ ก็กำลังมีปัญหากับสัตว์เลี้ยงของพวกเขาเช่นกัน สุนัขบางตัวเห่าใส่เจ้าของ และบางคนก็กำลังวิ่งไปทั่ว เจ้าพุดเดิ้ลของคุณจ้องมองคุณราวกับว่าคุณทำอะไรผิด แล้วมันก็วิ่งหายไป คุณจึงวิ่งตามมันไปเพื่อไปตามมันกลับมา คุณวิ่งพ้นออกมาจากสวนสาธารณะ และพบว่าตัวเองยืนอยู่บนถนน คุณได้ยินเสียงยางรถยนต์เบรกอยู่ไม่ไกล มีคนหลายคนกำลังวิ่งมาทางคุณ พวกเขาตื่นกลัว คุณพยายามถามพวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากนั้นคุณก็เข้าใจมันได้ด้วยตัวเอง ทั้งช้าง ม้าลาย สิงโต และกอริลลาหลายตัวกำลังวิ่งไปตามถนน พวกมันกระโดดเหยียบรถ พังก๊อกน้ำ ชนผู้คนล้มลุกคลุกคลาน ช้างแผดเสียงร้องลั่นด้วยงวงของมัน เมื่อมันวิ่งผ่านคุณไป คุณก็สังเกตเห็นว่ามีนกเพนกวินนั่งอยู่บนหลังสัตว์ใหญ่เหล่านี้ คุณยังไม่ลืมเรื่องเจ้าสโนว์บอลและตัดสินใจตามหาสุนัขของคุณต่อ คุณกำลังเดินไปตามถนน และได้พบผู้คนที่สูญเสียสัตว์เลี้ยงของพวกเขาด้วย คุณได้รับข้อความมากมายในโทรศัพท์ เพื่อนของคุณขอให้คุณเช็คข่าว คุณออนไลน์และเห็นว่าพฤติกรรมของสัตว์ทั่วโลกกำลังเปลี่ยนไป คุณเห็นภาพของหมีแพนด้าที่เข้าไปในรถของใครบางคนและขับรถออกไป อีกวิดีโอหนึ่งจับภาพหมาป่าหลายตัวกำลังยืนต่อแถวอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ลิงชิมแปนซีกำลังจะเหมาร้านขายหนังสือทั้งร้าน และในอีกวิดีโอหนึ่งแมวน้ำหลายตัวผลักชาวประมงตกจากเรือ พนักงานเสิร์ฟ3คนนั่งอยู่ตรงมุมร้านอาหาร ขณะที่สิงโตกำลังเดินไปรอบๆพวกเขาและขู่คำราม หนึ่งในนั้นวางอุ้งเท้าลงบนเมนูและดูเหมือนว่ามันต้องการจะสั่งอาหาร คุณไม่ทันเห็นว่ามียีราฟยืนอยู่ข้างๆ มันก้มลงมาดูวิดีโอในโทรศัพท์ของคุณด้วย คุณกรีดร้องแล้ววิ่งหนีไป คุณมาถึงบ้านแล้วและมองเห็นเจ้าสโนว์บอล สัตว์เลี้ยงของคุณรายล้อมไปด้วยแมวและสุนัขจรจัดอีกหลายตัว ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังสื่อสารกันอยู่ พอพวกมันสังเกตเห็นคุณก็พากันวิ่งกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง คุณเข้าไปในบ้านพร้อมกับเจ้าสโนว์บอล คุณทำอาหารกลางวันและเทอาหารเม็ดลงในชามของมัน สโนว์บอลปฏิเสธที่จะกินอาหารเม็ดกรุบกรอบเหล่านี้ มันชี้อุ้งเท้าไปที่จานของคุณ จากนั้นกระโดดขึ้นไปบนเก้าอี้ แล้วรอให้คุณเสิร์ฟอาหารแบบปกติให้มัน ถึงทุกอย่างจะแปลกๆ แต่คุณเอาอาหารให้มันแล้วก็นั่งลงข้างๆมัน หลังจากกินอาหารกลางวันแล้ว มันก็วิ่งเข้าไปในห้องนั่งเล่นและนั่งใกล้กับตู้เสื้อผ้า คุณเปิดตู้ แล้วสโนว์บอลก็ใช้จมูกชี้ไปที่ชั้นที่สอง มันมีกระดาษเปล่าอยู่ตรงนั้น คุณวางกระดาษแผ่นหนึ่งลงบนพื้น สโนว์บอลกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะและคาบปากกา มันใช้ฟันคาบปากกาและวาดบางอย่างลงบนกระดาษ หลังจากผ่านไป 5 นาที คุณดูภาพวาดนั้นแล้วก็พบว่ามันเป็นถ้อยคำที่ร่างเป็นเส้นยึกยือ และมันเขียนไว้ว่า จากนี้ไปฉันเข้าใจคุณทุกอย่าง คุณมองหน้าเจ้าหมาพุดเดิ้ลแล้วมันก็พยักหน้า จากนี้ไปชีวิตของทุกคนบนโลกใบนี้กำลังเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงของคุณตัวเดียวเท่านั้นที่เริ่มมีสติปัญญา เพราะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดในโลกนี้ก็เริ่มฉลาดพอๆกับมนุษย์ และสุนัขจะไม่เดินบนถนนด้วยสายจูงอีกต่อไป สัตว์เลี้ยงจำนวนมากหนีจากเจ้าของและไม่กลับมาอีก ตัวอื่นๆยังคงอยู่ในบ้านและอพาร์ตเมนต์แต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง สัตว์เลี้ยงทุกชนิดต้องกินอาหารแบบเดียวกับเจ้าของ นอนบนเตียงแยก เลือกรายการทีวีที่จะดูได้ แล้วก็ออกไปข้างนอกได้ตามต้องการ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกได้เปิดโอกาสให้สัตว์ทำการทดสอบด้านสติปัญญา ม้าลายใช้กีบเท้าสร้างท่วงทำนองอันน่าประทับใจ กอริลลาเก่งในการวาดและเขียน วัววาดรูปทรงเรขาคณิตบนทรายได้ด้วยเขา ทันทีที่ผู้คนรู้ว่าสัตว์เหล่านี้มีความฉลาด พวกเขาจึงตัดสินใจปล่อยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดออกจากการควบคุม ทั้งหมู แกะ วัว และสัตว์ในฟาร์มอื่นๆ ต่างก็หนีออกจากฟาร์มและทุ่งหญ้า พวกมันต้องการเป็นอิสระ และตอนนี้ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์กำลังหายไปจากร้านค้าทั้งหมด การผลิตน้ำนมเริ่มช้าลง เพราะไม่ใช่ว่าวัวทุกตัวจะต้องการแบ่งปันน้ำนมให้กับมนุษย์ สัตว์ได้รับอิสรภาพ แต่นั่นก็ยังไม่พอ พวกมันต้องการพูดบางสิ่งที่สำคัญ แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะเส้นเสียงของพวกมันไม่สามารถทำได้ และเพื่อแก้ปัญหานี้ นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างปลอกคอที่อ่านการทำงานของสมองของสัตว์ และแปลงความคิดให้เป็นคำพูด ตอนนี้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สามารถพูดด้วยเสียงแบบหุ่นยนต์ได้แล้ว สัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยงนับล้านตัวออกมาจากป่าทั่วทั้งโลก นักข่าวมารวมตัวกันรายล้อมพวกมันพร้อมกล้อง ลามะที่มีปลอกคอนั้นเข้ามาใกล้ไมโครโฟน และประกาศว่าโลกนี้ไม่ได้เป็นของมนุษย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงพวกสัตว์ด้วย จากนี้ไปห้ามมิให้มนุษย์ทำอันตรายต่อธรรมชาติ หากมีการฝ่าฝืนข้อตกลง สัตว์จะเริ่มเข้ายึดครองเมือง ข้อตกลงนี้มีการลงนาม ข้อกำหนดของข้อตกลงมีรายละเอียดเป็นลายลักษณ์อักษร สัตว์บางตัวย้ายไปอยู่ในป่าและพงไพร แต่ก็ยังมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางตัวที่ยังต้องการอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมในเมืองที่สะดวกสบาย หลายปีผ่านไปทั้งสัตว์และผู้คนก็เริ่มชินกับวิถีชีวิตแบบใหม่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกตัวที่อาศัยอยู่กับมนุษย์ ตอนนี้สวมปลอกคอพูดได้ สิ่งนี้ไม่เพียงแค่ทำให้พวกมันสื่อสารกับมนุษย์ได้เท่านั้น แต่ยังทำให้พวกมันเป็นสมาชิกสังคมแบบเต็มขั้นด้วย ตอนนี้คุณสามารถเห็นหมาป่าส่งจดหมายตามท้องถนน ละมั่งทำงานเป็นโค้ชกรีฑาประเภทลู่และลาน อุรังอุตังเป็นบรรณารักษ์ มีค้างคาวตัวหนึ่งที่กลายเป็นดีเจดัง แล้วก็จัดปาร์ตี้เทคโนที่เจ๋งสุดๆ ผู้คนได้เรียนรู้มากมายเกี่ยวกับสัตว์ด้วยปลอกคอ และปรากฏว่าวัวเป็นสุภาพบุรุษผู้กล้าหาญที่ไม่ชอบการรุกรานและการต่อสู้ สิงโตยอมรับว่าพวกมันชอบความโด่งดัง และต้องการเป็นนักแสดง นักเขียน และศิลปินเพลง หมีเป็นสัตว์ที่ขี้เกียจที่สุดในโลก กลายเป็นว่าพวกมันทนไม่ไหวกับการล่าสัตว์ และก็ชอบการนอน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการจำศีลในฤดูหนาวจึงกินเวลานานหลายเดือน ตัวลีเมอร์และเจอบัวกำลังวิตกเกี่ยวกับอนาคตของโลก พวกมันผันตัวเป็นนักการเมือง และดำรงตำแหน่ง CEO ในบริษัทไอทีขนาดใหญ่หลายแห่ง และแมวก็ทำให้ผู้คนประหลาดใจมากที่สุด ปรากฏว่าพวกมันฉลาดมากมาโดยตลอด แต่ไม่ยอมเผยให้เรารู้ เพราะชีวิตของพวกมันดีพออยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยโบราณ แมวได้รับความนับถืออย่างสูงในหลายประเทศ พวกมันอยู่บ้านทั้งวัน พักผ่อนและอาบแดด ใครๆก็รักและให้อาหาร นั่นเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยม และพอได้ปลอกคอมา พวกมันก็บอกว่าไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้น บริษัทแฟชั่นชื่อดังจ้างสัตว์มาเป็นนางแบบ คุณสามารถพบเห็นสิงโต กอริลลา ช้าง ลีเมอร์ และโคอาล่าในชุดที่มีสไตล์ บนหน้าปกนิตยสารต่างๆ วาฬและโลมาก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นกัน พวกมันก็ฉลาดขึ้นด้วย แต่วิถีชีวิตของมันไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก พวกมันยังคงชอบว่ายน้ำในทะเลและมหาสมุทร วันหนึ่ง มีคนตัดสินใจที่จะสัมภาษณ์วาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในโลก วาฬกล่าวว่าสองสิ่งที่สำคัญในโลกนี้คือน้ำสะอาดและความสามารถในการสื่อสารด้วยความถี่ต่ำกับวาฬตัวอื่นๆ และจงระวังสัตว์ที่มาที่นี่จากดาวดวงอื่น จากนั้นมันก็ว่ายน้ำจากไป แทนที่จะตอบคำถามว่ามันหมายถึงอะไร เมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์ตระหนักดีว่าความฉลาดของสัตว์พัฒนาไปได้เร็วกว่ามนุษย์ พวกมันสร้างชุดสูทอัจฉริยะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งช่วยให้อุ้งเท้าของพวกมันใช้งานได้เหมือนคน เมื่อกวางโรสวมชุดนี้เข้าไป มันก็สร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมาได้ โดยใช้กลไกมือแทนกีบเท้า ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย สัตว์บางชนิดสามารถสร้างบ้านที่สะดวกสบายได้ในป่า พวกมันยังติดตั้งกล้องวิดีโอไว้บนต้นไม้ เพื่อตรวจสอบผู้ที่ลักลอบเข้ามาตัดไม้ จากนั้นสัตว์ก็เริ่มประดิษฐ์ภาษาของตัวเอง ตอนนี้พวกมันสามารถสื่อสารกันได้ โดยไม่ต้องใช้ปลอกคอแล้ว พวกมันสื่อสารโดยการใช้ท่าทาง เสียง และกลิ่น จากนั้นอีก 100 ปีต่อมา กลุ่มกวางและแกะก็ได้สร้างบริษัทของตัวเองขึ้นมา เพื่อพิชิตอวกาศ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่งจรวดลำแรกสู่อวกาศ และตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารพร้อมกับมนุษย์